ถ้าเกิดพูดถึงในประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรักเพศเดียวกันนะหรือว่าเครือข่ายความหลากหลายทางเพศเนี่ย ประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นที่เครือข่ายความหลากหลายทางเพศเนี่ยอยากจะอยากจะพูดถึงมากมากกว่าใครๆเพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงสิทธิทางเพศเนี่ยถ้าเป็นคนที่เขา เป็นชายหญิงรักต่างเพศอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็มีสิทธิทางเพศของเขาอยู่แล้วเนาะอย่างอันที่หนึ่งก็คือว่า เขาเขาก็ชอบ ใครหรือมีลูกหรืออะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในตัวเขาในเรื่องสิทธิทางเพศของเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับคนรักเพศเดียวกันแล้วเนี่ยแม้แต่ว่าสิทธิที่เราจะชอบใครเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ไม่ได้รับสิทธินั้นเนาะเราอาจจะบอกว่าโอ๊ยทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะทุกวันนี้เราก็เห็นกระเทยอะไรทอมอะไรเต็มไปหมดเขาแต่งตัวมีแฟนเดินไปกับแฟนหรือทำอะไรก็ได้แต่ถามว่าในทางกฎหมายแล้วเนี่ยมันมันมีการรับรองสิทธิเหล่านี้หรือเปล่าเนาะหรือแม้แต่ว่าในความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยเวลาที่มองไปที่กลุ่มคนเหล่านี้เวลาที่เขาเดินมาด้วยกันหรือว่าจับมืออะไรกันเนี่ยเขาก็ยังจะมีท่าทีหรือว่ามีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคิดว่ามันคงจะไม่เหมือนกับที่เขามอง พ่อแม่ลูกเดินมาด้วยกันหรือว่ามองภาพแต่งงานเวลาที่คนจัดงานแต่งงานลงข่าวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้รับการยอมรับมากน้อยแค่ไหนจากที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะบางคนเนี่ยอาจจะ บอกกับที่บ้านได้แต่บางคนก็ยังบอกไม่ได้บอกกับที่ทำงานได้บางคนก็บอกไม่ได้อะไรแบบนี้แล้วเวลาที่อย่างเช่นเราไปโรงพยาบาลเนี่ยการที่เรามีแฟนเราแฟนเราตรวจเราไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้มองเห็น ความเป็น คู่ของเราเนาะในกฎหมายก็ไม่ได้มีรับรองเรื่องของการให้สิทธิ์อะไรต่างๆเลยกับคนที่เป็นคนรักเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เหมือนกับความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันถูกมองว่ามันไม่ไม่ยั่งยืนเนาะเพราะไม่มีอะไรที่จะมารองรับตรงนี้เลยเนาะทั้งเรื่องของการให้สิทธิ์หรือการคุ้มครองสิทธิ์ที่จะไม่ให้ใครมา แซวมาว่ามา กีดกันไม่ให้เขาทำงานเพราะว่าความแตกต่างของเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือสรุปว่า เรามองเห็นเนาะว่ามีคนกลุ่มนี้อยู่แต่ว่าในทางทุกทางทุกๆทางที่มันเป็นเรื่องของ สถาบันทางสังคมการยอมรับเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรพวกนี้เราไม่มีเลยสักอย่างเดียวมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางอีกด้านหนึ่งก็ถูกบอกว่าเป็นความสัมพันธ์เป็นคนที่ใช้ความรุนแรงเพราะว่าสังคมไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้และก็สถาบันของสังคมเนี่ยก็ไม่คิดที่จะ ส่งเสริมหรือทำความเข้าใจกับคนให้เปลี่ยนแปลงทัศนคติก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติ คิดว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนทัศนคติเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะสำคัญสำหรับตัวเองเนี่ยเรื่องนี้สำคัญกว่าเรื่องของการจะมีกฎหมายไม่มีกฎหมายซะอีกนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะบอกว่าเราไม่เอากฎหมายเนาะถ้าถ้ามีกฎหมายก็ดีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามีกฎหมายสิแล้วมันก็จะไปทำให้เขาเปลี่ยนทัศนคติแต่สำหรับตัวเองก็คิดว่าเรื่องของการทำงานเรื่องการสร้างความเข้าใจเนี่ยมันสำคัญมากเนาะแล้วก็อีกอีกอันนึงก็คือว่าคนมักจะเห็นว่าคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เยอะๆเนี่ยก็เป็นคนกลุ่มนี้เองแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเขามาพูดของประเด็นของเขาเองไม่เกี่ยวกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เลยมันก็เลยส่งผลให้ มันไม่เคลื่อนนะคะมันไม่ไปข้างหน้าเพราะว่ามันไม่ได้ดึงเอาคน ทั่วไปเนี่ยมาคิดถึงเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยสามารถที่จะคุณอาจจะเลือกรักผู้หญิงก็ได้เลือกรักผู้ชายก็ได้คุณทนอยู่กับสามีที่ซ้อมคุณอยู่ทุกๆวันโดยที่คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณก็ มี แฟนเป็นผู้หญิงก็ได้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าสังคมเนี่ยมันปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีมองในเรื่องเพศแบบไหนถามว่าใครมีหน้าที่ที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็คือทุกๆคนแล้วก็ทุกๆสถาบันทางสังคมทุกคนจะช่วยกันอย่างเช่นกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็จริงๆเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ผิดปกติแต่เขาก็ไม่เคยที่จะโปรโมทหรือว่าช่วยประชาสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่ากระเทยเกย์เลสเบี้ยนเนี่ยออกมาพูดอยู่อย่างเดียวพอพูดอยู่อย่างเดียวมันก็ไม่ไปไหน สิ่งที่มันจะทำให้ไปไหนก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณต้องกลับไปถามตัวเองทุกคนเนี่ยกลับไปถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงแบบว่าคิดว่าคุณชอบเพศตรงข้ามเท่านั้นหรือคุณน่ะมองไหมว่าการชอบเพศเดียวกันเนี่ยเรื่องผิดปกติหรือไม่ผิดปกติแล้วก็ลองลองตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็ค้นหาตัวเองแล้วก็ทบทวนสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็ถ้าคุณ มีเพื่อนหรือว่าอะไรแล้วคุณมองเห็นว่าเขาถูกเลือกปฏิบัติคุณมองเห็นน่ะเรื่อง การเลือกปฏิบัติที่มันมีอยู่จริงๆอะไรเงี้ยคุณเป็นส่วนสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างความเข้าใจให้กับคนต่างๆหรือเริ่มจากตัวคุณเองก่อน ว่าคุณมีอคติอยู่ในตัวคุณเองหรือเปล่าเนาะคุณสามารถจะคุยกับคนอื่นได้ว่าคุณเองมีจุดยืนแบบนี้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมาเป็นเกย์เลสเบี้ยนก่อนแล้วคุณจะคิดเรื่องนี้ได้ใช่ไหมคุณเป็นคนที่รักต่างเพศก็ได้แต่คุณมองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทางเลือกเป็นเรื่องของการเคารพสิทธิและแม้แต่ว่าคุณเองก็เลือกได้